สวัสดีครับ กลับมาพบกับ คลิปเทคนิคสุดสัปดาห์นะครับ สุดสัปดาห์นี้ก็ยังอยู่กับสามคูณสามนะครับ แล้วก็ มารู้จักเคสของ เอฟ ทู แอล เพิ่มขึ้นนะครับ อีกสักเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่เราจะไป อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ก็พยายามที่จะเป็นสามคูณสามนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆเล่นกันเยอะนะครับ ถ้าเกิดว่ารู้เทคนิคอะไรมาแล้วนำมาเผยแพร่พอเพื่อนๆได้ทำเนี่ย ก็น่าจะ ทำให้เวลาในการเล่นดีขึ้น แต่ช่วงแรกก็อาจจะยากนิดนึงนะครับ แต่คิดว่าทุกคนน่าจะ ผ่านมันไปได้ โอเค วันนี้เคสของเทคนิคสุดสัปดาห์นะครับ เป็นเคสนี้ นะครับ อ่า เคสนี้ ปกติแล้วเมื่อเราเจอเคสเนี่ยครับ เราก็ต้องพลิกลูกถูกไหมครับ อ่า แล้วก็พลิกกลับมาเก็บ ประมาณนี้ถูกไหมครับ ถูกไหมครับ อ่า อาจจะถูกแหละ อาจจะถูกสำหรับบางคน บางคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับ เนาะ แต่มีวิธีครับ วิธีหนึ่งนะครับ ที่เราไม่จำเป็นต้องพลิกลูก นะครับ อ่ะ ดูนะครับ วิธีการ ลงครับ ดูนะครับ จับข้างหน้าเนี่ย ลงครับ ล่างซ้ายครับ ขึ้น ขวา ลง ล่างกลับครับ ทีนี้มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ข้างล่าง จะทำอย่างนี้ก็ได้นะครับ หน้าตามขึ้น หน้าทวนก็ได้ หรือ จะขึ้นนะครับ ซ้ายขึ้นขวาลงก็ได้ครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราดูอีกรอบนะครับ ดูทั้งสอง สองกรณีเลยแล้วกันนะครับ ลง ล่างซ้ายครับ ขึ้น ขวา ลง ล่างขวาครับ ขึ้น ซ้าย ขึ้น ขวา ลง นะครับ อ่า โอเค เดี๋ยว เออมา มาดูอีกรอบนะครับ แต่อันนี้เป็นอีก อีกอันนึงแล้วกัน ให้เลือก ให้เลือกระหว่างสองอันนี้นะครับ อ่า ลงเหมือนกันครับ ล่างซ้ายครับ อ่าลองฝึก ฝึกนะครับ ล่างเนี่ยต้องฝึกนะครับ อ่า ขึ้น ขวา ลง ซ้ายนะครับ ล่าง อ่า ล่างขวาครับ อ่า ขอโทษครับ หน้าตาม ขึ้น หน้าทวนนะครับ ลอง ลองฝึกกันดู นะครับ แล้วก็คิดว่าพอเราไม่เปลี่ยนเรื่องของด้านในการจับอะครับ มันก็ทำให้ move เรามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ก็คลิปนี้หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในเทคนิคหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ